สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ ยายกายลูกอีสานกะสิ พาพี่น้องมาสวนคือเก่าเนาะค่ะ มาสวนค่ะ มาเบิงสวนค่ะเมื่อคืนนี่ก็มีฝนตกค่ะ ตกก็บ่ตกหลายค่ะ ตกหน่อย ตกกะ แป๊บเดียวก็หยุดไปค่ะ ก็เลยมาเบิง สวนมาเข้าสวนมาเบิงสวนค่ะ มาเบิงในสวนนี่แหละค่ะ มายามเช้าบรรยากาศ ร่มเย็นดีค่ะ อากาศดีเย็นเย็นค่ะพี่น้องลมพัดเย็นดีค่ะ ตอนเช้าๆไปย่างน้ำ สวนไปนี่แหละค่ะ อยู่ใบกล้วยแห้งกะ <laughs> ใบกล้วยแห้งก็บ่ได้มาชำระสะสางออก ก็เฮ็ดมื้อนั้นก็เฮ็ดบ่ทันแล้วเนาะค่ะ เหลืออยู่อีกหลายอยู่ ไปเบิ่งผัก ผักก็บ่งามดอก แต่ว่ามัน ฝนตกใส่แล้วเป็นจั่งใดเป็นตาได้รดน้ำหรือบ่ได้รด ไปเลยค่ะ ไปเบิ่งในสวนนี่ล่ะค่ะ ค่ะ ย่างเข้ามานี่ก็เห็นอยู่ <laughs> เห็นมีมะเขืออยู่เนาะค่ะมะเขือ นี่ค่ะ มะเขือ เดี๋ยวยายกายที่เขาไปเก็บมะเขือ นี่ค่ะ เห็นอยู่ เขาไปเก็บเลยมะเขือเลย ก็บ่มีหลายต้นหรอกค่ะ แต่ว่าหน่วยที่มัน ไอออกมาก่อนนี่ เก็บไปเลยค่ะบ่เก็บมันสิแก่ มันบ่ทันได้ออกหลายดอก ค่ะปลูกไว้นำกันนี่ก็จะมี ผักเนาะค่ะผัก ผักเสียนค่ะผักเสียน นี่ค่ะผักเสียน ผักเสียน เคยกินบ่พี่น้องส้มผักเสียน แซ่บเด้อกินกระป่น เอากระป๋องมาตั้งแล้วนะคะ ไปเก็บมะเขือใส่ ต้นนี้ก็ กำลังสิเริ่มเป็นดอกออกดอกค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็กำลังสิออกดอกหลายค่ะดอก นี่จะเป็นมะเขือหน่อยค่ะมะเขือหน่อยมะเขือ หน่อยอีหลีค่ะนี่ <laughs> มะเขือตอแหล มะเขือตอแหลไหมค่ะหน่วยน้อยน้อยน้อย กินพอดีพอดีเลยค่ะ แต่ว่าสิเก็บไปน้ำกันเลยค่ะ ที่มันออกมาแล้วว่าเก็บมันสิแก่ ไอ้หน่วยแก่ๆมันก็มีอยู่ดอกสีออกสีเหลืองๆ เอาไว้สาทำพันธุ์เนาะค่ะ มะเขือตอแหล ยายกายสิเอาไว้สาทำพันธุ์ นี่ค่ะ อืม หน่วยงามพอดีค่ะ ค่ะ แล้วลูกนี่สิแก่ไปบ่นี่ไหม แก่แล้วลูกนี่แก่แล้ว เอาไว้เลยเอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์มันเนาะค่ะ เอาไว้หลายๆถ้าทำพันธุ์เวลานั้น สิบ่ได้ซื้อบ่ต้องซื้ออีกค่ะ บ่ต้องซื้อ พุ่นล่ะค่ะ พุ่นละต้นพุ่นละมื้อนั่นล่ะ ยายกายสิไปเก็บ ไปค่ะเก็บมะเขือ เก็บมะเขือกันเลย เขือมะเขือ เก็บหมากเขือเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเทั้งมะเขือเทศ เขือเทศก็เก็บนำกันเลยค่ะ อ่าทางนั้นก็จะเห็นเป็น เอ่อมี มะเขือเทศน้ำหน่วย ออกสีแดงๆก็มีค่ะ ยายกายก็สิเก็บร่วมมาน้ำกันเลยเนาะค่ะ มะเขือเทศ ทั้งมะเขือเทศทั้งมะเขือ ขาวเนาะค่ะ เก็บมาน้ำกันเลย ร่วมมิตร ร่วมมิตร <laughs> เก็บร่วมมิตรจ้ะ เออ ดูไอ้บัก เขือเง่า <laughs> บักเขือเง่าต้นนี้หน่วยนี้ลูกนี้ เหลืองแล้วค่ะเหลืองแล้ว <coughs> เอาไว้ถ้าทำพันธุ์ค่ะเอาไว้ถ้าทำพันธุ์ ค่ะ กำลังสิออก กำลังสิออกดอกมาอีก ค่ะ ทำพันธุ์เลยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวยายกายก็สิว่าต้องซื้ออีก ในพันธุ์แล้ว นี่นะคะบักเขือหน่อย เขือตอแหล นี่ค่ะ ลูกมันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ปะใหญ่ค่ะบักเขือตอแหลค่ะ เก็บค่ะเก็บ คนก็ชอบกินชอบกิน ลูกหน่อยๆนี่ เก็บเลยค่ะ นี่มีลูกสีเหลืองเหลือง ค่ะ ลูกสีเหลืองเหลือง แก่ แก่แล้ว ได้พันธุ์แล้ว ได้นอได้แนวแล้วค่ะ ใส่กระป๋อง ได้ทำพันธุ์ทำนอทำแนว เก็บร่วมใส่กันไปเทิงบัก เขือขาวบักเขือ เทศบักเขือ ตอแหล เก็บใส่กันไปเลยค่ะ ใส่กระป๋องนี่แหละ กระป๋องประจำตำแหน่งค่ะนี่ ขาดบ่ได้ เก็บค่ะเก็บ เก็บค่ะ เออหน่วยหน่วยนี่ก็สิแก่ได้ค่ะนี่นี่ นี่แก่แล้วค่ะนี่ แก่แล้ว ยายกายเห็นมันลูก หน่อยคักหลายก็ นึกว่ามันเทียน บ่ทันใดเนาะก็เลยบ่เก็บ นี่แหละปล่อยไว้มันก็เลยแก่เนาะค่ะ เก็บออกไปเลยมูล หน่วยที่เห็นอยู่นี่ นี่จังสีก็ยังสีแก่อยู่นี่ค่ะเหลืองๆนี่ บ่เอาค่ะ เอาไปก็บ่กินคือเก่าเพราะว่ามันแก่ นี่ค่ะ ทำพันธุ์ก็บ่ได้หลายดอกเพราะว่ามัน หน่วยบ่ใหญ่เม็ดก็สิบ่หลายเนาะค่ะ เอาไว้หลายๆหน่วยเอา เอาไว้หลายๆหน่วยดอกมันก็สิ ได้หลายเองดอก นี่ค่ะ เก็บ โอ้ยโทรศัพท์ ถือ หัวสั้นหัวค้อนไปทั่วทีบโหลดโอ้ย เจ้าว่าตำหน้าตำหลัง เขือตอแหลพี่น้อง ค่ะ เขือตอแหลหน่อย <laughs> กรอบดีดีจ้ะ อันนั้นก็จะเป็น <coughs> ต้นยางนาเนาะค่ะนั่น ปลูกไว้กำลังติดค่ะ ยางนา ปลูกไว้น้ำกันนี่แหละเวลารดน้ำก็สิได้รดไปน้ำกัน ต้นนี้ต้นนี้เออต้นนี้ อันนี้จะเป็นเสาวรสเนาะค่ะนี่ เสาวรส ใส่ถุงออกมาแต่ในบ้านแต่บ้าน อ่านี่ก็ยางนาคือกันค่ะ กำลังติดค่ะกำลังงามค่ะ ยางนา ค่ะ ปลูกไว้ <laughs> พูดละค่ะต้นหนึ่ง ยางนา ยางนา จากยางนาแล้วก็มีเอนั่นเนาะค่ะ มีต้นพะยุงค่ะ พะยุง มันกับปุ๋ย <laughs> กองปุ๋ย พะยุงค่ะพะยุง ปลูกไว้น้ำกัน ยางนาค่ะ กำลังงามพี่น้อง กำลังสิติดต้นกำลังติดค่ะ สลัด <laughs> เออสลัด ต้นนี้ออกดอกค่ะ ดูดอก ดอกสลัด ค่ะออกดอก ดอกผักสลัด ยังมีผักเสียนเนาะค่ะผักเสียน ค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นหอมนะคะหอม ปลูกไว้กำลังงามจ้ะ ค่ะต้นหอม เดี๋ยวก็สิว่าเห็นค่ะ เพราะว่ามันกำลังสิ กำลังสิติด ค่ะ เดี๋ยวมันก็ติดแล้วค่ะกำลังติดค่ะ ผักเสียน ผักเสียนต้น สูงสูงต้นแบบนี้ค่ะ สิเอาไว้ถ้าทำพันธุ์เด้อค่ะหมู่นี้ ทำพันธุ์จ้ะ ถ้าเห็ดนอเห็ดแนวให้พี่น้อง จ้า จ้าคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสหนัก ยายกายลูกอีสานกะสิ พาพี่น้องมาเบิงใหม่เนาะค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดระฆังให้ยายกาย ลูกอีสานในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ